สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการซาอุดิอาระเบียมาสเตอร์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รายการนี้ทำการแข่งขันตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นรายการจัดอันดับครับที่จัดขึ้นครั้งแรกครับที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ รายการนี้นะครับชิงเงินรางวัลรวม สองล้านสามแสน ปอนด์นะครับ แชมป์จะได้รับเงินรางวัลนะครับ ห้าแสน ปอนด์นะครับ รองแชมป์จะได้รับเงินรางวัล สองแสน ปอนด์นะครับ ทุกๆรอบนะครับ จะได้รับเงินรางวัลทุกๆรอบที่ลงทำการแข่งขันนะครับ รางวัลเบรกสูงสุดนะครับ Maximum Break นะครับ ไปเลยนะครับ ห้าหมื่น ปอนด์นะครับ ผลแข่งรอบคัดเลือกรอบสาม มีดังนี้ครับ เหลือรอบ แปดสิบ คนแข่งขันระบบ สี่ในเจ็ด เฟรมนะครับ เทพชยาอุนโนเอาชนะอาร์เตมิสชิชชิน สี่ต่อหนึ่ง เฟรม เหลียวฮงยูเอาชนะริกกี้วอร์เดน สี่ต่อหนึ่ง เฟรม สจวตบิงแฮมเอาชนะชิงชื่อห่าว สี่ต่อสอง เฟรม คริสเฟกลินเอาชนะล็อบบี้แม็กกุยแกน สี่ต่อสอง เฟรม ลอรี่ทอร์เอาชนะโรเบิร์ตมิลกิน สี่ต่อสาม เฟรม แอชลีย์คาร์ตี้เอาชนะแอนโทนีแม็กกิล สี่ต่อหนึ่ง เฟรม จิมมี่โรเบอร์สันเอาชนะฟางเฉินยี่ สี่ต่อสาม เฟรม แอนโทนีแฮมิลตันเอาชนะเจมี่โจนส์ สี่ต่อสอง เฟรม สือเจียฮุยเอาชนะจิมมี่ไวท์ สี่ต่อสอง เฟรม บางหัวร้อนโฮเซนวาฟีอีเอาชนะอิพรีสิงห์ชาดา สี่ต่อหนึ่ง เฟรม เบนวูลัสตันเอาชนะโจเพอร์รี่ สี่ต่อศูนย์ เฟรม โจโอคอนเนอร์เอาชนะหลุยฮีโคต สี่ต่อสาม เฟรม เลยเผยฟางเอาชนะล็อบบี้วิลเลียม สี่ต่อสาม เฟรม แมทธิวเซลเอาชนะอลันเทเลอร์ สี่ต่อสาม เฟรม ผางจุนซูเอาชนะสจวตแคลิงตัน สี่ต่อสาม เฟรม เดวิดกิลเบิร์ตเอาชนะอัลฟี่เบอร์เดน สี่ต่อศูนย์ เฟรม สตีเฟนแม็กไกวร์เอาชนะเบนเมอร์เทน สี่ต่อศูนย์ เฟรม หุยเจ๋อเอาชนะแอนโทนีโควาสกี้ สี่ต่อศูนย์ เฟรม นีลโรเบอร์สันเอาชนะพอเดวิล สี่ต่อหนึ่ง เฟรม กงเฉินจี้เอาชนะแจ็คสันเพจ สี่ต่อสอง เฟรม แจ็คลิซอฟสกี้เอาชนะแอนดรูพาเจต สี่ต่อสาม เฟรม มาร์ตินโอโดเนลเอาชนะแมทธิวสตีเวน สี่ต่อสาม เฟรม หยวนซื่อจุนเอาชนะเซนเดอร์สันแลม สี่ต่อหนึ่ง เฟรม จอร์แดนบราวน์เอาชนะ มูซูเลเวส สี่ต่อสาม เฟรม นพพลแสนคำหรือหมูปากน้ำเอาชนะอามินซาคอฟ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม โฉเยล่งเอาชนะเจียงจุน สี่ต่อสอง เฟรม ลู่เหาเทียนเอาชนะเสือบึ้งมาโกฟู สี่ต่อสาม เฟรม ไรอันเดย์เอาชนะสแตนโมดี้ สี่ต่อสอง เฟรม เซียวโกตงเอาชนะดวนโจนส์ สี่ต่อสาม เฟรม สกอตต์ดูนสัน เอาชนะเทียนเผยเฟย สี่ต่อสอง เฟรม เอเลียสเลเซอร์เอาชนะเฮดอนพินฮี สี่ต่อสอง เฟรม ต่อไปเป็นตารางแข่ง ประจำวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ รอบ สี่สิบแปด คนแข่งขันระบบ ห้าใน เก้า เฟรมนะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับ ลอรี่ทอยพบกับจิมมี่โรเบอร์สัน แอชลีย์คาร์ตี้พบกับหลิวฮงยู แอนโทนีแฮมิลตันพบกับสจวตบิงแฮม เทพชยาอุ่นหนูพบกับคริสเวกลิน โฮเซนวาฟีอีพบกับเบนวูลัสตัน โจโอคอนเนอร์พบกับเลยเผยฟาง แมทธิวเซลพบกับ ผางจุนซู แกรนดอตพบกับสือเจียฮุย แจ็คลิสซอฟสกี้พบกับมาร์ตินโอโดเนล สตีเฟนแม็กควายพบกับหูอี้เจ๋อ กงเฉินจี้พบกับนิวโรเบอร์สัน จอร์แดนบราวน์พบกับเดวิดกิลเบิร์ต โจเยล่งพบกับเอเลียสเลเซอร์ นพพลแสนคำหรือหมูปากน้ำพบกับหยวนซื่อจุน เซียวกุตงพบกับลู่เหาเทียน สกอตต์โดนัลสันพบกับไรอันเดย์ อัปเดตผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ Maximum Break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม นพพลแสนคำหรือหมูปากน้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ